皆さんこんにちはต่อกันอีกตอนนะคะกับรูปประโยคคำนามที่ผ่านไปนั้นเป็นเรื่องประโยคบอกเล่าค่ะ แต่จริงๆแล้วยังมีอีกก็คือรูปประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ ประโยคเป็นอยู่คือในภาษาไทยเวลาเราบอกว่าไม่ใช่ ก็จะใช้คำว่าไม่ใช่ คราวนี้ปฏิเสธญี่ปุ่นเป็นยังไงไปดูกัน แล้วก็การตั้งคำถาม yes no question ตอบใช่ไม่ใช่ แล้ว yes no จะเป็นยังไง และสุดท้ายการตั้งคำถามที่ไหนอะไรใครนะคะ จะเป็นส่วนนี้ที่เราจะไปดูพร้อมกัน มาเลยดีกว่ากับรูปแบบปฏิเสธ ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าไม่ใช่ แต่ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าจะไนนะคะ เช่น ที่นี่ไม่ใช่พญาไทโคโควะพญาไทจะไนโคโควะพญาไทจะไนเรามาดูอีกสักหน่อยนะคะคำว่าตัวช่วยวะก็ใช้ชี้กับหัวข้อใช่ไหม แล้วก็เราใส่คำว่าพญาไทแล้วก็ปิดคำว่าไม่ใช่ว่าจะไนนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อไหร่เราอยากบอกว่าไม่ใช่อะไรก็ใส่คำว่าจะไนไว้ตามหลังคำที่เราต้องการบอกนะคะ ต่อไป ฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่น私は日本人じゃない私は日本人じゃない私は日本人じゃないอีกสักตัวอย่างนะคะ ฉันไม่ใช่คุณยามาดะ私は山田さんじゃない私は山田さんじゃない私は山田さんじゃないคราวนี้มีคำถามค่ะอะว่าบางทีเห็นคำว่าจะอาริมาเซนหรือเดวะอาริมาเซนต่างกันอย่างไร ต่างกันที่ระดับความกันเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปช้อปปิ้งหรือท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ย ในฐานะลูกค้าหรือคุยกับเพื่อนๆ หรือคนที่อาวุโสน้อยกว่าเรา ใช้คำว่าจะไนก็พอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องคุยกับอาจารย์ คุยกับลูกค้าของเรา ใช้จะอาริมาเซนจะเพราะกว่าค่ะ และถ้าเป็นระดับภาษาเขียนหรือภาษาทางการบางทีเคยได้ยินในข่าวโทรทัศน์หรือผู้ประกาศข่าวพูดนะคะ เขาจะใช้เดวะอาริมาเซนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประโยคมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนฝึกพูดนะคะ ให้คล่องก่อนความรู้สึกคล่องคือ ถ้าเราพูดจนเรารู้สึกว่าชิลๆเบาๆ โอ้ รู้สึกเบื่อนิดๆแล้ว แสดงว่าเวลาสถานการณ์จริงๆเราจะพูดได้รื่นเพราะทีเดียวค่ะ ยัดได้มิโยลองไปฝึกใช้กันดูนะคะ